เห็นอยู่เนี่ยเป็นบรรยากาศงานมั่นนะครับ
ท็อปทอยไม่น่าเล่นเลย
ก่อนอื่นจะพูดอะไรขอบ่นไอ้นี่ก่อนถ่ายหน้ามัน เมื่อวานมาห้องนี่ห้องสูทคนมีระดับ เปิดมาถึงปั๊บเปิดประตูนี่
ถ่ายหน้ามาเสร็จแล้วถ่ายกางเกงว่ายน้ำมัน
นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
แป๊บนึงนะครับผมขอพูดก่อนครับ
เปิดเลย เปิดเลย
เมื่อวันจะต้องถือเนี่ยกูอาบน้ำอยู่ครับมันเข้ามาเดินมาดูกูห้องน้ำครับ
เปิดออกมาเลย
เดินมาดูกูอาบน้ำครับ
แล้วบอกเลย เอ้าพวกมึงมากันแล้วเหรอพอยเท้าด้วย คือกูไม่ได้อยากจะบอกว่าพวกกูมาแล้ว
พอจะเอาพ่อมึงกูยืนเป่าผมอยู่แล้วมึงก็เดินมาเอ้าไอ้เหี้ยพัชตัวคนเดียว
โทษนะ แล้วเอากางเกงว่ายน้ำมางานแต่งงานเพื่อน
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
กูอยู่ห้องน้ำ
ไม่ได้เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เอาหลักฐานมาโชว์
คือเขาให้มางานแต่งเว้ยแม่งมาอบซาวน่ามายืนนุ่งผ้าขนหนูเว้ย
เอาความจริงไม่เคยคิดแล้ว
งั้นบิ๊กช่วยแพนดูรอบๆหน่อยเนี่ยคืองานแต่งงานเพื่อนครับสิ่งที่ท็อปมันเล่นเมื่อวาน
เฮ้ยมึงมาเหรอเพิ่งมา
ใช่ ใช่แล้วก็ของแดกช็อกโกแลตเนี่ยที่เจ้าบ่าวเขาได้มามันกินหมดครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องคุยแล้ว มันจะเอาให้ตาย
เฮ้ยกูบินด้วยอันนี้ของกู
ไม่ต้องเลยมึงมามึงหยิบมา
นี่
ของอะไร
หยิบมา
เดี๋ยวขอโทษนะก่อน ไอ้เหี้ยเนี่ยแพ้ถั่วกินถั่วแล้วจะตาย แกะมาปั๊บใส่ปากปั๊บแม่งผื่นขึ้นเฮ้ยกูเป็นไรว่ามีถั่ว
ยังไม่ขึ้น
แม่ง
แต่ขอโทษนะครับเปิดกล่องมาทุกคนเขาเปิดมานิดเดียว
มีแต่คนถามว่า
ไอ้ท็อปมาถึงหยิบปืดเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ย
มึงอันเนี้ยมีสตรอเบอรี่
คุยเรื่องรถ คุยเรื่องรถคุยเรื่องรถเขาถามเรื่องรถเฮ้ยมึงแม่ง
ได้ถ่ายแล้ว
มึงอย่ายาวมึงอย่าเยอะเอาไปถือดอกไม้มึง
เฮ้ยเอาไปวางไว้สิเอามาวางกันตรงนี้เนี่ย
ในกระเป๋าตลอดเวลา
จะบอกว่า
มีแขกรับเชิญ
งานแต่งปีที่แล้วนี่มานี่ ถ่ายได้ประโยคถ่ายได้ประโยคนะ
2 ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว งานแต่งคนเมื่อกี้ผมขับรถ ด้วยความเร็ว70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง15 นาทีต้องถึงบ้าน ด้วยความเร็ว70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันจะถึงปะวะ
จักรยานแม่งแซงรถกูอะรถเจ้าบ่าวอะ พอมาปีนี้เว้ยคิดว่าทุกอย่างปลอดภัยสะดวกแล้ว แปะยันหน้าคนขับ ยันใหญ่กว่า A4
ขอโทษนะปกติยันมันจะต้องแปะอย่างนี้ถูกว่า
แค่นี้แค่นี้
อันนี้ยามงี้
ยันอย่างนี้หมอนเลยหมอนเลยแปะหน้าคนขับ
มึงบ่นไม่หยุดเลยว่ะท็อป
โอ้กูขับไงกูขับไงกูบ่นดิ
แปะแล้วตั้งแบบพี่เจเห็นป่ะ
แล้วกูจะไปย้ายไม่ได้ถามเท่าแก่ ทำไมแปะหน้าคนขับ แปะฝั่งซ้ายบังตะเกียงเดี๋ยวตะเกียงไฟไม่สว่างเอาแล้วคนขับมาเฮ้ยแล้วคนขับมาเฮ้ยแล้วแถวนี้รถแม่งเยอะ กูบ่นแค่นี้แหละจบ